สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสระ บ้านโนนตากลางนะครับนี่ครับ เขาบอกมันมีประมาณ 2-3 ลูก ผมก็เคยมาครั้งแรกนะครับ ไม่เคยมาสักทีมีแต่ผ่าน จากโนนสูงไปโนนไทย บ้านโนนตากลางก็อยู่ฝั่งซ้ายมือจากโนนสูงมาครับเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้จักก็ถามเขา ก่อนจะถึงทางเลี้ยวทางวัด ผมก็มีป้ายอยู่ก็เลียบเหมืองมานะครับ ทางก็เป็นลูกรังนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวลูกรัง ตอนนี้มาดูสระนี่ครับ วันนี้น้ำเต็มมาจากโนนไทยเขาจันอาร์ตจันอาร์ตก็แบ่งมา2สายครับไปหนึ่งไปทางโนนไปทางเชียงแกนโนนสูง อีกเส้นหนึ่งก็มาทางบ้านโนนตะกลางนะครับ ก็เป็นอ่างใหญ่นะครับ ก็ใช้ทำตามประปาครับ นี่ อบต.เมืองปราสาทนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ถามชาวบ้านเขาก็บอกว่า ปีที่แล้วก็แห้งแต่ก็พอถูไทยได้บ้างนะครับ แต่พอตอนนี้มาก็น้ำมาเต็มอ่างครับ นะครับ2-3 วันน้ำลดบกมาก็บอกประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ อันนี้ก็น้ำก็เต็มครับ ตอนนี้ก็ไหลมาทั้งนี้ ตอนนี้พี่เขากำลังหาปลาอยู่ครับเนี่ย พี่ชื่ออะไรครับ ได้ถึงไหม
ได้ครับได้
ได้เนาะ ได้ปลาอะไรส่วนใหญ่ครับ
โอ้ได้ปลาขาวปลาหมอหน่อยครับ
ปลาขาวปลาหมอน้อยครับ ตอนนี้ก็วิถีชาวบ้านว่างน้ำมาก็มาหาปลาชั่ว ครับ ปลาตกใจหนีมัน <laughs> เสียง <laughs> ครับตอนนี้เราก็ มาหาทุกวันไหมครับพี่ครับ
ไม่ทุกวันนะครับ
เราได้เรื่องเนาะ
ครับพอได้กินไปงั้นนะครับ
ครับ ก็ เราก็มาดูน้ำนี่ เดี๋ยว มันขึ้นมาประมาณเกือบเดือนแล้วเนาะใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
เกือบเดือนตอนนี้มันบกนิดหน่อยเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาดูอันนี้น้ำไหลไปไหนครับนี่เส้นนี้
ไหลไป คุณไปทางลำคอหงไปทางบ้านกับหินนู่นนะครับ
อ๋อแสดงว่าเส้นนี้ไปทางฝายบ้าน โนนตะกั่วไหม โนนอะไร ไอเมืองทีตรงนี้อะไรใช่ไหม
มีหลายเส้นครับอีกเส้นหนึ่งก็ไปทางนู้น
ไม่เส้น อ๋อ
ไปทางบ้านเมืองจีน
ครับ
อันนี้ไปทางปราสาท
อ่ะเส้นนี้ไปไหน
อีกเส้นนึงมันมีหลายเส้นนะครับ
นี่อันนี้ลอดใต้ทางไหม
ยอดไป
ไอ้ไปทางโคหงเนาะ
ครับนี่ไปทางคอหงผมนู่น
โอเคครับ
ไปทางบ้านกับหินน่ะ
ครับไปทางด้านกฐินอ๋อกฐินน้องก็ชุด เส้นคนละเส้นนะมั้งอีกเส้นนึงมันไปอ้อมไปทางไอ้ตะกึงโคหงใช่ไหมไอ้แสงนี่ไปทางกฐินใช่ไหม ใช่ไหมผมก็จะถูกไหม
มันไปรวมกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> เดี๋ยวตามครับ ตอนนี้เรามาดูน้ำเป็นยังแรงนะครับเด็กน้อยหามลงเด็ดขาดนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นท่อนะครับท่อครับ เพราะนั้นเราก็มา มาดูผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับไม่เคยเห็น สระกันนี่เลยแวะมาเยี่ยมมาชมมาดูมาแลกันนะครับก็ ให้ซากประมูลน้ำเต็มอ่างนะครับเต็มอ่างพอใช้ได้นะครับที่จะอยู่ยาวตลอดปี ความหมายอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำบกมาก็ ปิดน้ำอันนี้ทางเข้ามานะครับ ถ้า น้ำบกมาที่มันจะแห้งก็ต้องปิดเพราะกักน้ำเพื่อทำน้ำประปานะครับเนี่ย ครับ ครับ เต็งน้อยหามมาลงนะครับเพราะมันเป็นท่อดูดเข้าไปใต้เนี่ยเผื่อไปติดอะไรจะ มีปัญหานะครับห้ามลงเด็ดขาดนะครับ น้ำแรงนะครับดูดแรง ครับ ก็ น้ำตอนนี้ก็ยังไม่ไหลมายังไม่ยุดไหลมาก็มาเรื่อยๆเพราะเขาปล่อยมาจากทางนนไทย นะมาจากนนไทย ไม่ใช่จากไหนล่ะ จากลำตะคองลำปักธงชัยอะไรแถวนั้นนะครับ แต่ว่าในข่าวมาน้อยนะครับมาน้อยเพราะนั้นก็แต่น้ำยังไหลเอื่อยๆอยู่นะครับ ข่าวน้ำแถวนี้ ก็ได้นะครับ พอมันเหือดมาส่วนหนึ่งก็เก็บเกี่ยวได้ นาที่เสียหายก็น้อยนะบางส่วนนะครับที่อยู่ลำคลองจริงๆ นะครับวันนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องดูนะครับลำอะไรนะ สะบ้านโนนตะกาง นะครับเอามาเดินดูป้ายนิดนึง อยากเห็นป้ายเลยครับนี่ป้ายดูถนนทางเขาครับเนี่ย นี่น้ำแรงคักๆ นี่ อ่านออกไหมครับเนี่ยลายแทง โครงการ ชลประทานขนาดเล็ก ลำเก็บน้ำบ้านโนนตะกลาง โอ้อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ตั้งแต่ 27 กรกฎาคม 2531 31มั้งเนี่ย34 34 31 34 31มั้งครับโอเคครับประมาณนี้ครับก่อสร้างรายปี 3 31 41 51 61 35 ปี 34 ปีโอเคครับอันนี้ทางเข้าครับเมื่อกี้ผมทางเข้ามาทางนี้ นี่ครับเขาก็เกรดให้พอใช้ได้ ก็ไประบากอะไรมากนะครับโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องบ้านเอง ครับบ้านโนนตะกลาง ดูนะครับ อันนี้สระประปา นะครับบ้านตรงนี้อยู่สังกัด อบต.เมือง ปราสาทในเขตพื้นที่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ